สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบทแมนแมนสีส้มวันนี้เราจะมาให้ดูนะ ว่าได้ลูกปลาช่อนนะทุกคนอู้ ดูลูกปลาช่อนเห็นไหมตัวสีส้มๆ อันนี้เป็นลูกปลากระดี่เนี่ยเห็นสีส้มๆไหมอันเนี้ยลูกปลาช่อน เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย
เราไปได้มาจากไหนครับ
อันเนี้ยลูก เราไปได้มาจากท้องร่องครับ ไม่รู้ว่าปลาช่อนมันมาผสมพันธุ์อะไรกันหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะไปปล่อยนะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อย เดี๋ยวจะ เอาไปปล่อยกันนะครับ
ครับ อันนี้ให้ดูก่อนสำรวจ
ให้ดูก่อนนะ
ประชากร โอเค
นี่ครับที่เป็นลูกปลากระดี่กับลูกปลาช่อนที่เราได้มานะ เต็มไปหมดเลย เห็นลูกปลาช่อนไหมตัวนี้นี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ลูกปลาช่อนจริงๆมันจริง ๆ ในท้องร่องเนี่ยมันอยู่เป็นฝูงกันเยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวเราจะไปปล่อยละ
เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยกันแล้วนะครับ นี่ดูลูกปลาช่อนตัวใหญ่กว่าปลากระดี่จริงๆตัวใหญ่มากเลยนะใคร
อยู่ข้างๆบ้าง
เคยเห็นตัวจริงบ้างปลาช่อนอ่ะใครเคยเห็นแบบปลาช่อนแบบตัวเป็นๆบ้างก็ บอกมาได้
ปล่อยปลาช่อนไปแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเจอกัน
ตอนนั้นคือว่า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราทำตู้มันหล่นกระแทกพื้นแล้วปลากระดี่ก็หนีไปไหนก็ไม่รู้นะคะ
ครับ
แล้วมันก็เลยแตกอุ้ยมีแมลงปอด้วย
บ๊ายบายแล้วครับ
บ๊ายบายแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมีลูกปลาช่อนอยู่ตรงนู้นด้วยตัวหนึ่งไปแล้วนะครับไปแล้ว
อ๋อ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย จะให้เจอตัวนี้อีกเหรอ เจอตัวอื่นเปล่า บอกบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายนะจะเอาไป แกจะได้ กลับบ้านเก่า